ผมใช้แค่แนวรับแนวต้านง่ายๆกับ indicator เพียงตัวเดียวเท่านั้น มือใหม่สามารถใช้เทคนิคนี้เริ่มต้นเทรดทำกำไรได้เลย อีก 10 วินาทีไหวไหมครับ อีก 7 วิครับทุกคนอีก 6 5 4 3 2 1 และยังไงครับ โอ้โห สวยงามครับทุกคน โอ้โห อันดับแรกครับให้เพื่อนๆกดไปที่ประเภทกราฟก่อนครับหลายๆคนเวลาเพิ่งเปิดบัญชีมามันจะเซตตั้งค่าเป็นกราฟเส้นแบบนี้ให้เราเปลี่ยนประเภทกราฟเป็นในรูปแบบแท่งเทียนครับเพื่อที่ให้เราจะได้ดูง่ายขึ้นเนอะช่วงเวลาครับให้เลือกเป็น1นาทีครับเสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงปรับขนาดอัตโนมัติถ้าเกิดว่าของใครที่ติ๊กถูกอยู่แบบนี้ให้เราติ๊กออกนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะปรับ time frame ให้เราอัตโนมัติแล้วเราอาจจะงงได้ครับให้เราติ๊กออกได้เลยครับตรงเครื่องมือกราฟิกตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องสนใจมากครับแต่ว่ามันก็คือการตีเส้นแนวรับแนวต้านนั่นเองครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น indicator ครับมี indicator ให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยส่วนมือใหม่ยังไม่ต้องงงครับจริงๆผมมีเครื่องมือดีๆที่ยังไม่ได้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกเพียบเลยนะครับในตลาด Binary Option เนี่ยเราจะสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับทุกคนเลือกไปที่ดิจิตอลนะครับแล้วก็เลือกคู่เงินที่เราต้องการเทรดได้เลยนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะขอใช้เป็นในคู่ EUR JPY นะครับทุกคนให้เพื่อนๆใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดได้เลยในตัวอย่างนี้ผมก็จะขอใส่ไปที่30 บาทก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเทรดได้ขั้นต่ำคือ30 บาทนะเสร็จแล้วครับให้เราเลือกไปที่ 1M หรือ 1 นาทีได้เลยนะครับทุกคนเราจะเทรดใน time frame 1 นาทีเท่านั้นนะครับโอเคเสร็จแล้วครับเพื่อนๆจะเห็นเวลาข้างล่างตรงนี้ไหมครับเราจะรอเล่นตอนมันเปลี่ยนแท่งถัดไปครับทุกคนเดี๋ยวตอนมันนับเวลาถอยหลังตอนมันเป็น59วิผมจะเตรียมตัวกดขึ้นครับเพราะว่าในตัวอย่างนี้ผมคาดการณ์ว่าแท่งราคาต่อไปจะปิดเป็นสีเขียวหรือจะขึ้นไปนั่นเองนะครับทุกคนเราก็รอมันนับเวลาถอยหลังกันตอนนี้นะมันก็จะนับเวลาไปเหลือ 55 56 57 58 59 โอเคผมกดขึ้นเลยนะครับตอน 59 วิพอมันครบ 1 นาทีมันก็จะเปลี่ยนแท่งถัดไปครับทุกคนและหน้าที่ของเราเราก็แค่คาดหวังว่าแท่งเทียนครับจะปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปครับภายในระยะเวลา 1 นาทีที่เรานับถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับทุกคนอย่างตอนนี้มันนับถอยหลังอีกประมาณ 40 กว่าวิถ้าภายในระยะเวลานี้ครับแท่งเทียนสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปได้ผมก็จะชนะแล้วก็ได้กำไรในออเดอร์นี้นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนหรือกราฟปิดอยู่ใต้เส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปผมก็จะแพ้ในออเดอร์นี้นั่นเองนะครับทุกคนเราใส่ไปเท่าไหร่เราก็จะได้กำไรและเสียเท่านั้นเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ5วิ3 2 1โอเคครับทุกคนก็ถือว่าไม้นี้นะเราปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวครับก็ถือว่าในออเดอร์นี้ครับกราฟสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปได้ภายในระยะเวลา1นาทีก็เลยทำให้เรากำไรในไม้นี้นะครับทุกคนแต่ต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเรากดเข้าออเดอร์ไปโดยที่เราไม่ได้มีความรู้หรือเครื่องมือที่จะมาช่วยให้เราเทรดทำกำไรได้เลยเนี่ยก็ไม่ต่างกับการวัดดวง 50-50 นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมเลยมีเครื่องมือช่วยเทรดและเทคนิคที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอาเทคนิคอะไรมาแชร์นะครับก็วันนี้ผมจะใช้เทคนิคแนวรับแนวต้านคู่กับ indicator แค่ตัวเดียวในการเทรดทำกำไรครับใครที่ยังดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นเนี่ยก็สามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมทำคลิปสอนเอาไว้อย่างละเอียดแล้วครับทุกคนส่วนคลิปนี้ผมมีทางลัดให้กับมือใหม่ครับซึ่งผมมีสคริปต์เทรดที่เป็นสคริปต์แนวรับแนวต้านแจกให้ทุกคนใช้ฟรีได้เลยนะครับใครที่อยากจะได้สคริปต์แนวรับแนวต้านนะครับสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยครับว่าขอรับสคริปต์แนวรับแนวต้านก่อนอื่นผมจะสอนมือใหม่เปิดใช้งานสคริปต์แนวรับแนวต้านตัวนี้ก่อนนะก็หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดตัวสคริปต์แนวรับแนวต้านนะครับให้ทุกคนกดเปิดได้เลยนะเสร็จแล้วครับให้ก๊อปตรงนี้มาให้หมดได้เลยครับแล้วก็กลับไปที่ตัวหน้า 8xTrade ของเรานะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกคนกดไปที่ตัวชี้วัดได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับไปที่คำว่าสคริปต์ครับเพิ่มด้วยตัวเองได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ลบอันเก่าตรงนี้ออกไปก่อนครับแล้วทุกคนก็กด Ctrl V เพื่อวางสคริปต์เทรดที่เรา Copy ไปเมื่อกี้ได้เลยนะเสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกครับถ้าขึ้นมาเป็นชื่อแบบนี้นะครับทุกคนก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนให้เรากดบวกเพื่อเริ่มใช้งานได้เลยครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าเพิ่มไปที่กราฟนะครับเสร็จแล้วครับทุกคนก็จะได้เส้นสีเขียวแบบที่ผมมีบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับหลักการเทรดทำกำไรของเรานะครับอันดับแรกเลยครับข้อที่1นะครับคือเราจะต้องดูเทรนครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้เส้น EMA 25 ในการดูเทรนนะครับทุกคนก็ไปที่ตัวชี้วัดได้เลยครับเสร็จแล้วครับไปที่ moving average นะครับแล้วก็เลือกไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับให้ทุกคนเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข 25 ครับแล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า SMA เป็น EMA ส่วนสีตรงนี้ทุกคนเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็จะใช้สีเหลืองนะครับเลือกระดับความหนาสักระดับ 3 นะครับเราจะได้มองเห็นชัดๆนะเสร็จแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการเทรดทำกำไรให้เราก่อนนะครับอันดับแรกเลยครับตัวเส้น EMA 25 เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงนะครับอย่างในตัวอย่างคู่ EJ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าแท่งเทียนหรือกราฟครับอยู่เหนือเส้น EMA 25 แบบนี้ครับเป็นตัวบ่งบอกว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาขึ้นครับให้เราหาจังหวะกดขึ้นนั่นเองกลับกันครับถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ใต้เส้น EMA 25 แบบนี้แปลว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรนขาลงให้เราหาจังหวะกดลงนะครับซึ่งหลักการเทรดทำกำไรของผมนะครับจะมีทั้งหมด 3 ข้อนะครับข้อที่ 1 คือเทรนหรือเส้น EMA 25 นะครับข้อที่ 2 คือแนวรับแนวต้านครับส่วนข้อที่ 3 คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์จริงกันเลยดีกว่านะและนี่ก็คือข้อที่ 3 ของผมนั่นเองนะครับคือสัญญาณเทรด1นาทีของ Sixy Predator นะครับตอนนี้เขาแจกให้ใช้ฟรีอยู่นะถ้าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยพิมพ์ไปเลยครับว่าขอรับสัญญาณ1นาทีฟรีนะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่แค่ 2 ข้อครับเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆครับเปิดบัญชี 8xTrade ครับผ่านลิงก์ที่แอดมินเขาส่งลิงก์ให้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วทักหาแอดมินไปได้เลยครับพิมพ์ไปว่าขอรับสัญญาณ1นาทีฟรีนะครับแล้วก็แอดมินครับเขาจะส่งลิงก์ให้เพื่อนๆเปิดบัญชี 8xTrade ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็ส่งเลข ID เพื่อยืนยันครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสมัครบัญชีถูกต้องหรือเปล่านะครับทุกคนส่วนเงื่อนไขข้อที่2ครับเพียงแค่เพื่อนๆมีเงินอยู่ในพอร์ตตัวเองจำนวน 1,500 บาท เพื่อนๆก็จะสามารถขอรับสิทธิ์ใช้สัญญาณ 1 นาที ตัวนี้ไปได้ใช้ฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเงินที่อยู่ในพอร์ตนี้เนี่ยเป็นเงินที่อยู่ในพอร์ตตัวเองนะครับ เพื่อนๆสามารถถอนออกมาได้แล้วก็สามารถใช้เทรดได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากใช้เทรดเพื่อนๆสามารถใช้พอร์ต demo หรือพอร์ตส้มใช้ทดลองศึกษาตัวสัญญาณ 1 นาทีไปได้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ผมถึงได้บอกว่าสัญญาณตัวนี้มันใช้ฟรีนะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยสัญญาณมันใช้ไม่แม่นเลย เราไม่ชอบใช้งานยากเพื่อนๆก็แค่ถอนเงินที่เติมเข้าไปออกมาได้เต็มจำนวนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลยบอกว่ามันใช้ฟรีนะ ที่สำคัญครับเพื่อนๆจะได้โบนัสพิเศษ ซึ่งเพื่อนๆจะได้สิทธิ์เข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับครับผมเองก็อยู่ในห้องนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมีโค้ชครับมาสอนพื้นฐานการเทรดให้กับเพื่อนๆเริ่มต้นตั้งแต่0จนถึง100เลย แถมยังมีไลฟ์เทรดสดทำกำไรพร้อมกับโค้ชนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องตรงนี้ฟรีไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์จริงกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะมีสัญญาณมาครับในคู่ GU นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในคู่ GU เนี่ยเป็นลูกศรชี้ลงนะกราฟยังอยู่ใต้เส้น EMA 25 หรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูตอนนี้นะทุกคนกราฟครับลงมาอยู่ใต้เส้น EMA 25 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเตรียมตัวกดลงกันนะครับในออเดอร์นี้นะทุกคน เพราะว่าแนวรับเนี่ยก็ยังอยู่ข้างล่างนี้เลยนะ ยังมีโอกาสนะครับที่กราฟจะวิ่งลงไปได้อยู่นะครับโหมันลงมาติดแนวรับแล้วอะทุกคนแบบนี้ผมจะยังไม่เล่นอยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคู่อื่นก่อน เห็นไหมครับว่าพอติดแนวรับปุ๊บกราฟดีดกลับขึ้นไปเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลครับที่ทำไมเราจะต้องดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับโห AU สวยทุกคนแต่ผมมาช้าไป เดี๋ยวคู่ GU นะทุกคนถ้ามันย่อขึ้นมาโดนเส้นเหลืองนิดนึงนะ ผมจะกดลงนะครับ โอเค ผมกดลงละ มารอลุ้นกันครับทุกคนก็ถือว่าเราเข้าเป็นไม้ที่ 2 นะ ก็จะได้ลดความเสี่ยงลงด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราแพ้เราก็เสียแค่ 2 ไม้ครับทุกคน แต่ถ้าเราชนะก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงไม้หนึ่งเลยทุกคน ขอให้เราวินในไม้ที่ 2 ไปเลยแล้วกันนะครับ คนอีก 5 วิไหวไหมไหวไหมครับทุกคน อีก 4 3 2 1โหไม่ไหวว่ะทุกคนโอเค ผมทบไปอีก 1 ไม้แล้วนะครับโอ้โหผมลืมทบ 2 เท่าทุกคนไม่ทันนะโหเสียดายมาก ผมลืมไปลืมทบอีกไม้หนึ่งนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆ ทุกคนต้องใส่เงิน 2 เท่านะ เพราะว่าเราจะได้ทุนในไม้แรกคืนนะครับ แล้วก็จะได้มากำไรในไม้นี้เนอะแต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นไม้แรกของเราก็อีก 10 กว่าวิครับทุกคนหวังว่าไม้นี้จะชนะเลยแล้วกันนะ อีก 2 1 สวยงามครับโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาคืนในไม้ต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ขาดทุนไปประมาณ100กว่าบาท แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเรารอสัญญาณในคู่ต่อไปแล้วกันนะครับตอนนี้มีสัญญาณมาในคู่ EU นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ขอให้กราฟครับลงมายืนอยู่ใต้เส้น EMA 25 ครับ แล้วก็ทะลุแนวรับหรือเส้นเขียวๆตรงนี้ไปได้นะ จะยิ่งสวยมากเลยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวกดลงกันครับ โอเคครับทุกคนอีกประมาณ 7 วินาทีครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกดลงนะตอนเหลือ 1 วิสุดท้ายโอ้โหตอนนี้กราฟดีดกลับขึ้นไปนะทุกคนถ้าแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้กดลงนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟดีดกลับขึ้นไปอยู่เหนือเส้น EMA 25 แล้วนะครับแบบนี้เราก็จะยังไม่เล่นเนอะทุกคนช่วงนี้กราฟสวิงมากเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมมา recap ในออเดอร์นี้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจะเห็นว่าลูกศรมาครับชี้ลงในคู่ GU เนอะทุกคนมันก็คือแท่งนี้นั่นเองนะครับแท่งสีแดงใหญ่ๆแท่งนี้เนอะแล้วก็มันลงมายืนอยู่ใต้เส้น EMA 25 แล้วครับทุกคนก็จะเห็นว่าแนวรับตรงนี้ครับไม่มีแนวรับขวางด้วยครับเพราะแนวรับอีกแนวหนึ่งคือเส้นสีเขียวที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับผมได้ตัดสินใจกดลงในไม้ที่2นะครับเพราะว่าผมมาเข้าไม้ที่ 1 ไม่ทันเนอะพอแท่งนี้มันปิดสีเขียวใช่ไหมครับมันก็เลยมีลูกศรที่ 2 ขึ้นมา ผมได้ตัดสินใจเข้าออเดอร์ครับแต่ว่าเราก็แพ้ในไม้ที่ 2 อยู่ดี มันก็จะมีลูกศรที่ 3 ขึ้นมาครับเพราะว่าในระบบเทรดของเราจะให้ทบทั้งหมด 3 ไม้เนอะทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจเข้าอีกออเดอร์หนึ่งในไม้ที่ 3 นะครับแล้วก็เลยทำให้เราครับกลับมาชนะในไม้ที่ 3 สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์ต่อไปกันครับโอเคครับตอนนี้นะมีสัญญาณมานะครับในคู่ AU ทุกคนทันไหมครับขอมันย่อลงมาหน่อยถ้ายิ่งย่อลงมาใกล้เส้นเหลืองยิ่งสวยโอเคผมเข้าไป1ออเดอร์แล้วนะครับทุกคนขอแค่กราฟครับปิดอยู่เหนือเส้นเขียวครับภายในระยะเวลา1นาทีนี้ผมก็จะชนะในออเดอร์นี้นะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ10กว่าวิครับเรามารอลุ้นกันครับเสียวมากเลยนะทุกคนอีก2 1สวยงามครับทุกคน โหและไม้นี้นะเราชนะไม้หนึ่งมาสวยๆเลยนะครับก็เมื่อกี้เราขาดทุนไป100กว่าบาทนะครับตอนนี้เรากลับมากำไร744บาทแล้วนะครับเดี๋ยวเหลืออีก2ไม้เท่านั้นนะครับผมจะขอปิดกำไรในคืนนี้แล้วกันนะครับทุกคนขออีกแค่2ไม้เท่านั้นนะก็เดี๋ยวเรามา recap ในออเดอร์นี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ามีสัญญาณมาครับในคู่ AU เนอะผมก็เลยมาดูครับว่าสัญญาณมาที่แท่งเทียนแท่งนี้ครับมันก็คือแท่งนี้เนอะทุกคนและปรากฏว่าตอนเหลือ1วิสุดท้ายครับแท่งเทียนแท่งนี้มันปิดอยู่เหนือเส้น EMA 25 พอดีเลยครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์ตอนมันเปลี่ยนแท่งถัดไปนะครับก็เลยทำให้ในออเดอร์นี้นะตรงจุดที่ผมเข้าครับไม่มีเส้นเขียวมาขวางแล้วด้วยครับเพราะเส้นเขียวหรือแนวต้านนะยังอยู่ด้านบนนี้ครับทุกคนก็เลยมีโอกาสครับที่กราฟจะถูกผลักดันราคาขึ้นไปครับทุกคนและเห็นไหมครับว่าพอมันขึ้นไปแตะเส้นเขียวมันก็เลยเกิดปฏิกิริยากับแนวต้านครับแล้วก็มีแรงส่งกราฟลงมาเนอะทุกคนแต่ตรงจุดที่เราเข้าเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้แนวต้านนะครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์ในออเดอร์นี้แล้วก็ทำให้เราชนะในไม้ที่1มาอย่างสวยงามเลยนะครับโอเคผมกดลงในคู่ GJ แล้วนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับภายใน1นาทีนี้ครับถ้าเกิดว่ากราฟครับสามารถปิดอยู่ใต้เส้นสีแดงที่ผมกดลงไปได้ผมก็จะชนะในออเดอร์นี้นะครับโอเคครับทุกคน GJ เราอาจจะไม่รอดนะเหลืออีกประมาณ10วิครับเดี๋ยวผมจะเตรียมทบในไม้ต่อไปก่อนนะครับก็ไม้นี้เราไม่รอดนะครับผมก็ทบไปอีกไม้หนึ่งนะครับทุกคนก็เลยใส่จำนวนเงินไปอีกเท่าหนึ่งนะทุกคนโอเคอันนี้ถือว่าเราทบเป็นไม้ที่2ของเรานะครับเพราะว่าในคู่ GJ เนี่ยก็มีลูกศรที่2ขึ้นมาแบบนี้นะครับตราบใดที่เราเล่นตามเงื่อนไขนะครับผมก็จะพยายามนะครับทบให้ครบทั้ง3ไม้นะครับขอให้เรามาชนะในไม้ที่2ไปเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคทุกคนเหลืออีก10วิครับเหมือนจะไม่รอดอีกแล้วนะครับทุกคนอันนี้จะถือว่าเป็นไม้ ที่ 3 ของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าไม้นี้ไม่ว่าจะจบยังไงครับเราก็จะหยุดที่ไม้นี้แล้วกันนะครับทุกคนมาถือว่านี้เป็นไม้ที่ 3 ของเราแล้วนะมีลูกศรที่ 3 ขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเราทบครบ3ไม้ครับแล้วแพ้นะทุกคนจะเรียกว่า loss นะครับแต่ก็ขอให้เราชนะในไม้นี้แล้วกันนะครับตื่นเต้นมากเลยนะลงมาไหวไหมครับทุกคนอีกแค่10กว่าวิครับขอแค่มันยืนอยู่ใต้เส้นสีแดงที่ผมกดลงไปผมก็จะชนะในออเดอร์นี้นะครับอีก10วินาทีไหวไหมครับอีก7วิครับทุกคนอีก6 5 4 3 2 1และยังไงครับโอ้โหสวยงามครับทุกคนโอ้โห ลุ้นมากนะครับทุกคนตื่นเต้นมากในไม้นี้นะแต่ก็ถือว่าเราทบในไม้นี้นะครับที่เราเสียไป2ไม้เนอะทุกคน 3,000 บาทนะครับแล้วก็เรากลับมากำไรในไม้นี้ 3,400 บาทก็เท่ากับว่าเรากำไรมาประมาณ488 บาทครับ โอเคทุกคนอันนี้ก็จะถือว่าเป็นไม้ที่2ของเราแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออีกไม้หนึ่งครับจะเป็นไม้สุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วนะครับโอเคครับทุกคน EU ก็น่าสนใจนะถ้าเกิดว่ากราฟยังอยู่เหนือเส้น EMA 25 ได้นะเดี๋ยวผมจะกดขึ้นกันนะครับในออเดอร์นี้นะครับ EU โอเคเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็แท่งเทียนครับอยู่เหนือเส้น EMA 25 นะครับผมเลยตัดสินใจกดขึ้นไปเลยนะครับแต่พอดีแนวต้านเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมาทีหลังนะครับทุกคนก็แบบนี้เราจะไม่นับแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมองว่าแนวต้านมันยังอยู่ด้านบนอีกไกลนะทุกคนก็หวังว่าไม้นี้นะจะสามารถขึ้นไปได้แล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับอีก30วิครับโหตอนนี้นะแท่งเทียนสีแดงครับเป็นแท่งใหญ่มากครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทบไม้ที่2กันนะครับ โอเคผมทบไม้ที่2ไปแล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้นะถือว่าผมทบไม้ที่2ไปแล้วนะครับก็หวังว่านะในไม้นี้มันจะปิดเป็นแท่งสีเขียวแล้วกันนะครับเราจะได้ไปนอนกันนะไม้นี้นะก็ไม่ว่าจะจบยังไงนะครับก็จะถือว่าเป็นไม้สุดท้ายของเราแล้วนะครับทุกคนครับอีก10กว่าวิทุกคนขอแค่ว่ามันยืนอยู่เหนือเส้นสีเขียวได้ผมก็จะชนะในไม้นี้นะครับทุกคนไหวไหมไหวไหมครับเดี๋ยวผมเตรียมทบอีกไม้นึงก่อนนะทุกคนแต่ขอให้มันชนะเลยได้ไหมครับทุกคนอีก2 1และยังไงครับสวยงามครับทุกคน ลุ้นมากนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะเราก็ได้ตามเป้าทั้งหมด3ไม้แล้วนะครับแบบที่ผมบอกครับเราอย่ากลัวเสียโอกาสครับอย่ากลัวตกรถครับแต่ให้เรากลัวเสียเงินครับทุกคนคนที่ใจเย็นเท่านั้นนะที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับเราจะต้องมีเครื่องมือที่ดีครับบวกกับความรู้ที่ดีนะครับทุกคนก็จะทำให้เราสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนไปก่อนครับบ๊ายบายครับ